ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกว่ากลับตาลปัตรสาวไทยเราเข้ารอบทะลุแปดทีมลุ้นเจอทีมชาติจีนพร้อมกับแซงเวียดนามครับส่งจมท้ายตารางซึ่งในคลิปนี้ก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสาวไทยเรารุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีกับการแข่งขันรายการ VTV ครับและก็เกมล่าสุดที่เราแพ้กับไต้หวันนั้นแฟนเวียดนามหลายท่านมองต่างนะครับออกมาคอมเมนต์พูดถึงไทยเราว่าเล่นดีแล้วแต่ยังต้องปรับอีกหนึ่งจุดโดยก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเรียกว่าเวียดนามเนี่ยพูดถึงเราเป็นอย่างมากและก็น่าสนใจซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราครับกับรายการ VTV ครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าในเกมนี้เพิ่งแข่งขันกันจบไปหมาดๆนะครับที่ไทยเราพบกับทีมชาติไต้หวันนั้นเป็นเกมที่ทั้งเวียดนามเองแล้วก็ไทยเองต่างตื่นตาตื่นใจเพราะฝั่งของเวียดนามเขามองว่าเฮ้ยทำไมไทยถึงแย่งเซตจากไต้หวันมาได้แต่พอมองรูปเกมจริงๆแล้วครับสาวไทยเราเล่นดีมากนะในช่วงต้นของเซตไม่ว่าจะเป็นเซตที่หนึ่งเซตที่สองแล้วก็เซตที่สามหรือแม้แต่เซตที่สี่เนี่ยเราก็ยังทำได้ดีครับซึ่งก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าฝั่งของไต้หวันเขามาดีประกอบกับความผิดพลาดของสาวไทยเราเองแต่ละคนเนี่ยเหมือนยังตื่นกับสนามและก็กดดันตัวเองอยู่นะครับถึงขั้นที่น้องๆภายในทีมเนี่ยร้องไห้เลยนะครับกับจังหวะที่เล่นไม่ได้กับจังหวะที่ตีแก้ไม่ตายซึ่งเราก็แพ้ไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับในแต่ละเซตเนี่ยเราขึ้นนำก่อนเสมอเลยตั้งแต่เซตที่หนึ่งนั้นเราขึ้นนำ สามสี่ แต้มแต่ก็มาโดนไชนีสไทเปเนี่ยมาแซงในช่วงท้าย ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ คะแนนส่วนที่สองครับก็เริ่มคืนฟอร์มเริ่มเค้นฟอร์มเก่งออกมานะชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด คะแนนและก็เซตที่สามเองครับก็เป็นฝั่งของไชนีสไทเปที่ชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และเซตที่สี่นั้นเรามีโอกาสชนะสูงมากเพราะเราขึ้นนำก่อนถึงหกคะแนนด้วยกันแต่อยู่ดีๆครับหลุดไปทั้งทีมเลยนะดึงโมเมนตัมตัวเองกลับมาไม่ได้ก็กลายเป็นความกดดันนั้นส่งผลให้ความผิดพลาดสาวไทยเรามันมีเยอะนะครับหลังจบเกมโค้ชของสาวไทยหลังจบเกมเนี่ยทีมงานสตาฟทีมงานโค้ชก็ได้ออกมาบอกเหมือนกันว่าเราไปพลาดการรับบอลแรกและก็กดดันตัวเองมากเกินไปส่วนกติกาแก้วพินครับผู้เล่นที่เป็น key player หลักของเราก็ได้ออกมาบอกเหมือนกันกติกาเนี่ยก็มองว่าสาเหตุที่เราแพ้ในเกมนี้เป็นการแพ้แบบน่าเสียดายมากนะครับเพราะเรามีโอกาสชนะทั้งสามทั้งสี่เซตเลยแต่สุดท้ายเนี่ยกติกาบอกเล่นไม่เหมือนเดิมนะครับเล่นไม่เหมือนทีมของเราเดิมไม่มีความมั่นใจจังหวะการนำแต้มจังหวะการตีก็ไม่เด็ดขาดโดยเฉพาะในช่วงท้ายของแต่ละเซตที่เราปิดแต้มไม่ได้เลยนะครับแตกต่างกับไต้หวันนะที่มีเสิร์ฟแรงเสิร์ฟเบาก็เลยทำให้เกมรับของเราเนี่ยแตกไปเลยนะครับรับบอล defense กันถือว่าผิดพลาดเยอะแต่ถามว่าผิดหวังกับฟอร์มขนาดนั้นไหมมันก็มีสอง choice ที่มองได้หลักๆนะครับ choice แรกก็คือเราสามารถแย่งเซตจากไต้หวันได้และก็ทำให้ไต้หวันนั้นเจองานยากในช่วงต้นของแต่ละเซตนะครับเราในช่วงต้นของแต่ละเซตครับเราสามารถทำแต้มจี้ทำแต้มหนีห่างแต่ด้วยเรื่องของประสบการณ์ด้วยเรื่องของความกดดันและก็ ความนิ่งเนี่ยไต้หวันยังดูดีกว่ามากนะครับเขามีผู้เล่น key player หลายคนเลยนะทั้งบอลเร็วบอลหัวเสาเราเองก็เหมือนจะสลับสับเปลี่ยนผู้เล่นกันเยอะเกินไปนะครับจังหวะโจมตีถึงแม้ว่ามันจะหลากหลายเนี่ยแต่สุดท้ายความผิดพลาดก็มีให้เห็นเยอะเช่นเดียวกันแต่ถึงอย่างไรแล้วเราก็ไม่ได้ตกรอบและอันดับยังดีกว่าทีมชาติเวียดนามครับที่ในเกมล่าสุดไปแพ้โคราเบลกาสามต่อศูนย์เซตกับเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับที่มีดังที่ห่องครับโดยแต่ละเซตเนี่ยแพ้ไปค่อนข้างขาดนะอย่างเซตแรกเนี่ยเวียดนามแพ้ไป ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า เซตที่สองครับก็ยังแพ้ไป ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า แล้วก็เซตที่สามแพ้ไป ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ส่งผลให้ตอนนี้อันดับในตารางคะแนนครับสาวไทยเราอยู่อันดับที่สามของตารางแข่งสามแมตช์ชนะหนึ่งแพ้สองเก็บไปสี่คะแนนครับส่วนเวียดนามอยู่อันดับที่สี่ของตารางครับแข่งสามแมตช์ไม่ชนะใครเลยและก็ได้ไปเพียงแค่หนึ่งเซตเท่านั้นซึ่งก็ได้จากไทยเราทำให้เวียดนามตกอยู่จมท้ายตารางส่วนอันดับหนึ่งของตารางตอนนี้เป็นไชนีสไทเปไต้หวันนะครับที่แข่งสองชนะสองมีหกคะแนนเต็มอันดับที่สองก็เป็นโคราเบลกาแข่งสองชนะสองแต่ไปเสียสองเซตให้เราเนี่ยก็ทำให้มีห้าคะแนนเต็มส่งผลให้สาวไทยเราครับยังสามารถพลิกเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จโดยก็การันตีอันดับสามไปดีเรียบร้อยนะครับไปลุ้นเจอกับกลุ่ม A ที่มีเวียดนามเป็นหัวตารางและก็อันดับสองเป็นเฉฉวนจากจีนอันดับสามเป็นฟิลิปปินส์อันดับสี่เนี่ยจากออสเตรเลียซึ่งสาวไทยเราครับจะต้องลุ้นเจอกับทีมอันดับสองของตารางกลุ่ม A นะครับไม่เจอกับเสฉวนจากจีนก็เจอกับฟิลิปปินส์เพราะก็ต้องรอให้ทั้งสองทีมเนี่ยแข่งขันกันจบก่อนเหมือนกับสายของเราที่ไต้หวันจะต้องเจอกับโคราเบลกาโดยรูปแบบของการแข่งขัน วี ที วี ครับของเวียดนามครับในการแบ่งกลุ่มนั้นจะมีการแข่งขันแบบจัดอันดับกันก่อนนะครับว่าทีมไหนอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามแล้วก็จะไปไขว้สายเจอกับอีกกลุ่มหนึ่งโดยอันดับหนึ่งของกลุ่ม A จะมาเจอกับอันดับสี่ของกลุ่ม B นั่นก็คือเวียดนามที่ต้องลุ้นเจอกับทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ตู้แช่ตบตู้เย็นแม่งานนี้แฟนเวียดนามเองก็น่าจะเลือกไม่ได้นะว่าจะเชียร์ใครอาจจะเป็นแมตช์ที่วินาศอีกหนึ่งแมตช์แล้วก็แมตช์ที่ดราม่าถ้าเกิดว่าตู้เย็นไม่โดดเด่นอาจจะโดนด่ายับหรือว่าตู้แช่ไม่โดดเด่นอาจจะโดนด่ายับกับการเจอกันทั้งสองทีมและก็อีกสายหนึ่งครับก็คือรองแชมป์กลุ่ม B เนี่ยจะเจอกับอันดับสามกลุ่ม A หรือว่าแชมป์กลุ่ม B จะเจอกับอันดับสี่กลุ่ม A และก็รองแชมป์กลุ่ม A จะมาเจอกับอันดับสามของกลุ่ม B ก็คือสาวไทยเราซึ่งโปรแกรมการแข่งขันครับจะเริ่มเจอกันในวันที่สามกรกฎาคมนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยเรายังไงก็รอชมรอติดตามนะครับถึงแม้ว่าเราจะเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานในเกมเจอกับไต้หวันก็ตามแต่ก็ยังมีข้อดียังมีข้อเด่นเพียงแค่ยืนระยะไม่ได้ก็ต้องลุ้นกันอีกเครื่องนึงว่าจะเจอกับจีนหรือว่าฟิลิปปินส์ยังไงเราเจอได้หมดนะครับเจอกับจีนก็ได้ประสบการณ์เจอฟิลิปปินส์เนี่ยก็น่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงกันได้สำหรับการแข่งขัน วี ที วี ครับปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่ต้องพูดถึงกันเลยนะเกี่ยวกับคอมเมนต์แฟนเวียดนามที่ออกมามองต่างกับสาวไทยเราในการแข่งขันเจอกับไต้หวันนะครับก็มีหลายคอมเมนต์ออกมาพูดถึงนะว่า ในแมตช์นี้เนี่ยน่าเสียดายที่สาวไทยเราไม่สามารถเอาชนะได้ทั้งที่นำก่อนหลายต่อหลายแต้มเลยอย่างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าทีมไทยอายุยี่สิบเอ็ด ปีนั้นออกนำไต้หวันก่อนถึง สิบสองต่อหก คะแนนแต่กลับโดนไต้หวันนั้นพลิกแซงชนะได้เห็นแล้วฉันก็ตกใจจริงๆหรือว่าอีกเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเซตเตอร์ของไต้หวันนั้นเล่นดีมากคุมจังหวะเกมได้อย่างเหนือชั้นก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับมีความหลากหลายมากกับรูปเกมของไต้หวันหรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่ากติกาแก้วเพียนจากทีมไทยนั้นเล่นเก่งมากและก็เป็นตัวโดดเด่นสุดๆของทีมเลยก็เป็น key player เพียงคนเดียวของไทยเรานะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเซตแรกเนี่ยก็นำอยู่ ยี่สิบสามต่อยี่สิบ แล้วแพ้เซตสี่ก็นำ สิบสองต่อหก ก็ยังแพ้อีกสรุปว่าทีมไทยนั้นปิดเกมไม่ลงจริงๆอย่างที่ผมบอกเลยครับเล่นดีมากในช่วงต้นเซตนะแต่ว่ายืนระยะไม่ได้ก็ยังมีปัญหาทั้งชุดใหญ่และก็ชุดเยาวชนเลยที่เราต้องปรับตรงนี้อีกพอสมควรนะครับต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าทีมไทยลงแข่งขันติดต่อกันสามวันเห็นได้ชัดเลยว่าร่างกายเนี่ยเริ่มล้าและฉันเองก็สะใจอยู่นิดหน่อยนะที่กติกาแบกทีมไม่ไหวซึ่งผู้เล่นคนเดียวเนี่ยจะสร้างความแตกต่างขนาดนั้นไม่ได้หรอกหรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าโค้ชของเวียดนามเองควรดูวิดีโอว่าไต้หวันรับมือกับผู้เล่นของไทยยังไงเพราะตอนที่ไทยเจอกับเวียดนามนั้นกติกาเองก็ตีแบบระเบิดบล็อกของเราเลยสุดท้ายก็แพ้เพราะว่ายังรับมือกับเธอไม่ได้ยังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าดูแค่ทีมไทย ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วฉันก็รู้เลยว่าเวียดนามไม่มีทางเอาชนะพวกเขาได้ในอนาคตต่อมาครับทีมไทยชุดนี้แหละที่จะก้าวขึ้นไปเป็นทีมชาติระดับโลกเหมือนรุ่นพี่ของพวกเธออย่างแน่นอนต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเป็นอนาคตที่เวียดนามมองกับไทยเขาบอกว่าทีมเวียดนามก็คงจะมีชะตาเหมือนกับทีมชุดใหญ่ในตอนนี้คือยังไงก็อยู่ภายใต้ร่มเงาไทยตลอดไปอีกเมนต์หนึ่งเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่าวอลเลย์บอลเวียดนามเองในวันนี้เนี่ยและก็วันหน้าก็คงจะว่ายอยู่แค่ในสระเล็กๆในกะลาไม่สามารถก้าวออกไปไหนได้ไกลนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่ออกมาพูดถึงไทยในเกมที่เราแพ้ไต้หวันหนึ่งต่อสามเซตเป็นรูปแบบเกมที่แฟนเวียดนามเองก็ตกใจว่าแต่สุดท้ายทำไมสาวไทยเราถึงแพ้ไปได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่โค้ชต้องปรับต้องแก้กันแบบเร่งด่วนนะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยแมตช์ที่เราเล่นดีเนี่ยก็จะเป็นแมตช์ที่เราเจอกับโคลาเบลกาจากรัสเซียซึ่งเกมนั้นเราเล่นดีมากนะครับทั้งการขึ้นตีการเซตการ defense บอลและก็แมตช์ที่เจอกับเวียดนามก็เล่นดีอีกแหละในเรื่องของการ defense แต่เกมรุกเนี่ยถือว่ายังไม่เด็ดขาดในแมตช์ที่เจอกับเวียดนามครับและก็แมตช์ที่เจอกับไต้หวันก็ค่อนข้างเห็นจุดอ่อนแบบชัดเจนเลยไต้หวันก็มาเริ่ม scout เรามาเริ่มดูวิธีแนวทางการเล่นว่าเราแบกกติว่าเราใช้กติกาเป็นตัวแบกนะครับซึ่งเขาก็ว่าเราใช้กติกาเป็นตัวแบกซึ่งเขาก็ป้องกันจุดนี้ได้ดีพอให้ผู้เล่นคนอื่นตีเนี่ยหลายครั้งก็ตีติดบล็อกตีทำไม่ลงสุดท้ายก็แพ้ไปในที่สุดนะครับในช่วงท้ายของเซตแต่ถึงอย่างไรก็ต้องมาลุ้นกันต่อในแมตช์รอบแปดทีมสุดท้ายเป็นการแข่งขันแบบน็อกเอาท์นะครับถ้าเกิดแพ้ปั๊บถ้าเกิดแพ้ปั๊บเนี่ยต้องมาเล่นรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด กันเลยยังไงก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับสาวไทยเราด้วยและมาลุ้นกันว่า จะเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์หรือว่าจะเจอตัวแทนจากจีนรอชมรอติดตามกันนะครับอะไรในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
Điểm Đài Bắc Trung Hoa mười một mười ba. Điểm Đài Bắc Trung Hoa mười hai mười ba. Điểm Đài Bắc Trung Hoa mười ba đều.
Number ten out, number six in.
Điểm Thái Lan.